สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบพ้อกันแล้วครับ กับในช่วงของแรงศรัทธาของทางช่องเฮงเฮงแสง channel วันนี้ก็มี วัตถุมงคล มา ลงให้ศึกษากันครับ นี่ก็จะเป็น เหรียญ พระพุทธชินราช ซึ่งก็จะเป็นเก่าเป็นเก่าค่อน ข้างเก่าแล้วครับ บนยอดก็จะเป็น เทวดา สององค์ ถือว่าเป็น พระที่สวยงามของ ทางจังหวัดพิษณุโลก อีก องค์หนึ่งที่ว่า สวยงามของทาง จังหวัดพิษณุโลกครับ เป็นเหรียญเก่า เหรียญเนื้อ ทองเหลือง เก่าครับ สวยงามห่วงสวยงาม ความเก่า ด้านหลังก็จะเป็น ตา ก็จะเป็นที่ระลึกวัดคลองเป็ด สองห้า สองแปด ว่าสวยงาม เป็นเหรียญของ หลวงพ่อผ่าน ฉันทกู วัดป่าโพแก้ว วัดป่าโพแก้วสองตำบลหัวว่าอำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี เป็นรุ่นพิเศษ สองห้าห้าหก อันนี้เป็นรุ่นเป็นสร้างเป็นรุ่นพิเศษแล้วครับ จำว่าผิดนะ หรือเป็นเหรียญที่สวยงามก็ ลงให้ชมให้ศึกษากันครับ ก็ เบิ่งศึกษากันไปเรื่อยๆเหรียญเก่า ได้เก็บไว้ ขอขอบคุณหลายๆที่คนเข้ามาติดตามก็ขอฝากติดตามไปเรื่อยๆครับ ตามไปเรื่อยว่า อี พี หน้าสิมีหยังใหม่เบิ่ง ไม่รับชมกันก็ขอฝากติดตามไปเรื่อยๆครับ มื้อนี้ก็ ขอจบไว้ส่ำนี้แล้วครับ สวัสดีครับผม